ก้อยเข้าช่องเปิ่นกำเลยเหรอว่าได้ยินเสียงเหรอ บ่พอหรอโทรศัพท์มันเหรอ เออ ครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ผมจะมา ไลฟ์สดนะครับ ขายบ้านนะครับ ขายบ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะครับ บ้านจั้นเดียวนะครับ ตรงหน้า ท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ พิกัดก็จะเป็นบ้านป่าไร่นะครับ ตำบลบ้านดู่นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายนะครับ นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ บ้านสร้างใหม่ พื้นที่ 100 ตารางวานะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ พื้นที่ 100 ตารางวานะครับ เป็นทรง ว่าทรงปัญญาก็ได้นะครับผม แอบมินิมอลน้อยๆ นะครับ หลังนี้นะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ พื้นที่นี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับหน้าบ้านนี่ก็กว้างขวางนะครับ หน้าบ้านนี่กว้างขวาง ครับ กำลังสร้างแล้วใหม่ๆ เลยนะครับ เป็นบ้านยกสูงนะครับ ยกสูง พื้นที่แถวนี้น้ำบ่ท่วมนะครับ น้ำบ่ท่วม มีบ้านเลขที่เรียบร้อยนะครับ หลังนี้นะ บ้านเลขที่ 406 นะครับ บ้านเลขที่ 406 นะครับ นะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ พิกัดก็จะเป๋นบ้านป่าไร่ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายนะครับ ซึ่งใก้ตลาดบ้านดู่เพียง 3 กิโลเมตรนะครับ 3 กิโลเมตร แล้วก็ใก้เซเว่นนะครับ เซเว่นเพียง 1 กิโลเมตรเต้าอั้นนะครับ ใก้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ ใก้มอราชภัฏเจียงฮายนะครับ ใก้ตลาดบ้านดู่นะครับ สำหรับหลังนี้นะ พื้นที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ 100 ตารางวานะครับ 100 ตารางวา ราคาตั้งอยู่ตี้ 2.89 นะครับ 2,890,000 บาทถ้วนนะครับ นะครับ นี่เป๋นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านก็กว้างขวางเลยนะครับ ถนนหนตางนี่สาธารณูปโภคครบครันนะครับ อาทิน้ำประปานะครับ น้ำประปาเข้าถึงหมดนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆ กั๋นก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป๋นตี้จอดรถนะครับ ตี้จอดรถ ครับ ตี้จอดรถก็กว้างขวางนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ บริเวณด้านข้างของบ้านนี่ก็ยังเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ เหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ หลังนี้รู้สึกว่าจะพื้นที่นี่จะกว้างนะครับ 100 ตารางวานะครับ อีกครั้งยังเฮายังแถมนะครับ แถมปั๊มน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำรู้สึกจะ 1,000 ลิตรนะครับ นี่ก็จะเป๋นด้านหลังนะครับ ด้านหลังบ้าน นี่จะเป๋นด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านก็ยังเหลือพื้นที่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถมาดูมาชมได้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป๋นบริเวณหลังบ้านนะครับ ครับ นี่ก็จะเป๋นบริเวณหลังบ้าน สามารถต่อเติม ทำอะหยังได้เหียเยอะเลยนะครับ เหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป๋นครัวด้านในนะครับ ออกด้านข้างนะครับ ครับ นี่เปิ้นก็ปลูกหยงปลูกหญ้านะครับผม ครับ เป๋นบ้านสร้างใหม่นะครับ บ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะครับ พื้นที่ 1 งานนะครับ หรือ 100 ตารางวาครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป๋นหน้าบ้านนะครับ ยกสูงนะครับ ยกสูงประมาณ 70 เซนนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวเฮาไปผ่อภายตั๋วบ้านกั๋นก่อนนะครับ นี่ก่ำลังแล้วเลยนะครับ ใหม่ๆ เลยนะครับ ใหม่ๆ ซิงๆ เลยนะครับ เดี๋ยว นี่ก็จะเป๋นโถงนะครับ โถงบ้านนะครับ ไฟน่าจะบ่ได้เอาขึ้นแดดนะครับ นี่ก็จะเป๋นโถงบ้านนะครับ โถงบ้าน เข้ามานี่ก็จะฮู้สึกว่าโล่งปลอดโปร่งนะครับผม โล่ง เพราะว่าฝ้าเพดานนี่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ฝ้าเพดานนี่สูงประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรได้นะครับ ฝ้าเพดานนี่สูงประมาณ 3 เมตรได้นะครับ แล้วก็เฮามาดูในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอน นี่ก็จะเป๋นห้องนอนใหญ่นะครับผม ห้องนอนใหญ่นี่ก็ฮู้สึกกว้างคูณยาวก็ 4 เมตรคูณ 3 เมตร 50 นะครับ มีห้องน้ำในตั๋วนะครับ ราคาอยู่ตี้ 2,890,000 บาทนะครับ ราคานี่ก็คือเฮาแถมส่วนลดส่วนหยังหื้อหมดเลยนะครับผม เพิ่มเงินหื้อแหม 50,000 บาทนะครับ สำหรับเอาไว้ซื้อของเข้าบ้านนะครับ นี่จะเป๋นชักโครกนะครับ ห้องคอนโตนะครับ พื้นที่ใจ๊สอยนี่ประมาณ 132 ตารางเมตรนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นี่ก็จะเป๋นห้องนอนตี้สองนะครับ ห้องนอนตี้สองนี่ก็ประมาณ 3 เมตร 50 นะครับ 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50 นะครับ ของแจกของแถมเฮาก็มีแถมหื้อนะครับผม ปูหญ้ารอบบ้านนะครับ ก็จะมีแถมปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำนะครับผม ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ชุดครัวนะครับ มีเตาแก๊สนะครับ เคาน์เตอร์อย่างนี้หื้อหมดเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาบริเวณด้านห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวนี่ก็ใหญ่ดีเลยนะครับ นี่ก็จะเป๋นห้องครัวนะครับ ห้องครัว นะครับ แถมเตาแก๊สหื้อ แถมฮูดดูดควันหื้อนะครับ ครับ ดูแล้วก็เป๋นสัดเป๋นส่วนดีนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมนะครับ อยู่บริเวณห้องครัวนี่หนึ่งห้องนะครับ ครับ อาจจะมืดๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าไฟบ่ได้เชื่อมต่อเข้ามาเตื้อนะครับ ครับ ปูกระเบื้องด้วยลายหินอ่อนนะครับ ใจ๊สุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับ ครับ นี่ก็จะเป๋นห้องนอนตี้สามนะครับ ห้องนอนตี้สามนี่ก็จะอยู่ติดกับห้องครัวเลยนะครับ นะครับ นี่ก็ห้องกว้างก็ประมาณ 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50 นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมได้นะครับ เบอร์โทร 0996638088 ID ไลน์ก็ EKKPONG2529 นะครับ กับผมเอกนะครับ กับบ้านหลังนี้นะครับ มีหื้อเลือกอยู่หลายหลังอยู่นะครับ สำหรับโซนนี้นะครับ โซนบ้านป่าไร่นี่นะครับ โซนบ้านป่าไร่นี่มีหื้อเลือกอยู่ประมาณสี่หลังนะครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ตี้ 2,650,000 บาทถ้วนนะครับ แล้วก็พื้นที่นี่มีตั้งแต่ 75 ตารางวานะครับผม มาจ๋นเถิง 100 ตารางวานะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ 100 ตารางวานะครับ ครับ ลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกั๋นหมดเลยนะครับ ฟรีก้าโอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึ่งแถมเงินอีก 50,000 บาทนะครับ แถมเงินหื้อแถม 50,000 บาทนะครับ ไว้ซื้อของเข้าบ้านนะครับ ครับ จะแจกจะแถมจะใดก็ เฮาก็บ่อยากจะกั๋วบ่เปิงใจ๋นะครับ แถมเงินหื้อดีกว่านะครับผม จะได้ไปซื้อเองนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ 100 ตารางวานะครับ บ้านเลขที่ 406 นะครับ 406 นะครับ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีเปลี่ยนบ้านอย่างนี้นะครับ บ่ใจ้บ้านโครงก๋านแต่อย่างใดนะครับ เป๋นบ้าน ข้าไม้ก็จะเป๋นอยู่ในหมู่บ้านนะครับ บ้านป่าไร่นะครับ ใก้เซเว่นนะครับ เพียง 1 กิโลเมตรนะครับ ใก้ตลาดบ้านดู่เพียง 3 กิโลเมตรเต้าอั้นนะครับ แล้วก็สนามบินแม่ฟ้าหลวงก็ประมาณ 6 กิโลเมตรเต้าอั้นนะครับ นี่นะ ใก้นะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ อีกครั้งยัง บริเวณนี้น้ำบ่ท่วมนะครับ น้ำบ่ท่วม รับรองเลยนะครับ หมวกตี้ว่าปี๋ตี้แล้วตี้ผ่านมานี่ น้ำบ่ท่วมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ นัดดูนัดชมได้นะครับผมสำหรับบ้านใหม่เนาะบ้านใหม่ซิงๆนะครับ รับประกันตัวบ้านนะครับโครงสร้าง ทั้งหมดเลยนะครับ มีให้เลือกอยู่สี่หลังนะครับโซนนี้นะ เดี๋ยวคลิปเต็มเดี๋ยวผมเอา ลงให้เห็นกำนะครับ หน้านี่ก็ขายหมดแล้วนะครับเฟส 1เฟส2นะครับ จะเป็นด้านหน้าตัวบ้านนะครับผม ครับเดี๋ยวจะได้ก็ชมคลิปเต็มได้นะครับผม ครับวันนี้ขอจบไล่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มในที่ช่องได้นะครับผม